สวัสดีครับวันนี้มา ดูพระกันนะครับรุ่น รวยเหนือดวง หลวงพ่อพัฒน์ เรามาดูกัน ตรงนี้เป็นหลวงพ่อพัฒน์ลงยาขาว สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมนะครับ กล่องเขาก็จะสีประมาณนี้ เขียนหน้ากล่องว่ารวยเหนือดวง บอกชัดเจนรูปเหรียญ บอกวัดสร้างพ.ศ. บอกหมดทุกอย่าง ไม่บอกอย่างเดียวคือ ของจริงของปลอม นั่น เหรียญเขาก็จะสวย
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ในแบบของเขา หน้าเหรียญก็จะเขียนไว้ว่า หลวงพ่อพัฒน์ บุญญกาโม วัดห้วยด้วนจังหวัด นครอะไรก็ว่าไปนะครับ ด้านหลัง บางคนบอกว่า หลวงพ่อพัฒน์ ออกเหรียญมาเลียนแบบ หลวงพ่อรวย ทุกรุ่นเลย ก็แล้วแต่จะคิดแต่ผมก็ว่าน่าจะจริง เพราะว่าเห็นอยู่ ด้านหลังมีครบครับต่อ โค้ด80ยัน99ดูขอบเหรียญตัดนะครับแล้วแกะให้ดู แกะให้ดูนะครับ ซึ่งเหรียญนี้ไม่เคยแกะเลยเชื่อเหรียญจริงสวยมาก สวยมากๆเลย ผมว่าจะไปลงประมูลในกลุ่ม เงา เหรียญมีชีวิต ครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยครับ คลิปหน้า จะเป็น รุ่นอะไร เรามาดูกัน